ผมบรรพต จันทวงศ์ ปลัดอำเภอกระทุ่มแบนฝ่ายปกครองมีราษฎรในเขตพื้นที่มาติดต่อ
คุณปลัดอยู่ที่อำเภอชายคนนี้ก็ขึ้นมาครับ
มาติดต่อเรื่องอะไรครับ
ผมมาขอใบอนุญาตพกปืนครับ
พกปืนเหรอ
ครับผม
พกปืนเรื่องสำคัญนะครับก็ต้องมีเหตุผลสมควรผมถึงจะออกใบอนุญาตให้
สำคัญสิครับคือในซอยบ้านผมเนี่ยโจรมันชุมมากขโมยเยอะไม่ว่าจะของเล็กของน้อยของใหญ่มันขโมยหมดขนาดอาหารหมามันจะขโมยเลย
โอ้โหตายจริงไอ้ขโมยร้ายครับร้ายกาจมากครับหน้าพกปืนจริงๆเชียวขนาดอาหารหมามันยังไม่เว้นเลย
ฮะอาหารหมามันก็เอา
ครับผมเนี่ยผมก็เลยต้องพกมาด้วยกลัวมันจะขโมยไปอีก
โอ้ถึงกับเอามาด้วยเฮ้ยแปลกๆแล้วไหมเนี่ย
แต่มันก็มีประโยชน์ดีฮะเนี่ย
มีประโยชน์ยังไงอ่ะ
เอา ก็ระหว่างที่ผมรอตั้งนานถ้าผมไม่ได้อาหารหมาเนี่ยหิวแย่เลย
เอาเฮ้ยกินแล้วไปกินอาหารหมาแล้ว
แล้วผมพกปืนได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับไม่น่าได้ครับไม่ควรได้เลยล่ะครับลองนึกถึงดิครับกินอาหารหมาแล้วใช้พกปืนได้ไงครับขอบคุณอย่าให้นะครับคุณประหลาด
มันก็ดีนะเนี่ย อาหารหมา มีประโยชน์มีโปรตีน เหมาะสำหรับสุนัขโตเต็มวัย ตกลงผมพกได้ครับปืนเนี่ย
คุณต้องรอการพิจารณาก่อน
ฮะ รอไม่นาน ครับ เอารอไม่เป็นไรครับรอได้นานแค่ไหนก็รอได้ผมมีอาหารหมาแล้วรอแค่ไหนผมก็รอได้แล้วเดี๋ยวผมรอแล้วกันนะ
โอ้โห คุณไป
ผมว่าคุณกลับไปรอที่บ้านก่อนดีไหมครับ
ขู่แล้วขู่แล้ว
รอเล่นแหม ตัดสิน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มาตามสบายเลยครับครับรอนานไหม รอเรื่องเลยนะ
อร่อยไง
ผมรอ ครับ
เห็นแล้วอยาก เอาแล้วถึงกับยกซด โอ้โหหอนด้วยคุณประหลัดครับระวังมันกัดครับก่อนให้ใบอนุญาตพกปืนเนี่ยเอาแกไปฉีดยากันสุนัขบ้าก่อนดีกว่าครับน่ากลัวนะครับ
ผมเนี่ยต้องถืออาหารสุนัขมาด้วยเนี่ยผมขโมย แล้วมันก็มีประโยชน์สำหรับผมก็คือ อาหารสุนัขมีโปรตีนเขากินผมดูเขาก็ถามผมว่าปลัดจะกินเปล่ากินได้นะ
ขอขอบคุณคุณบรรพตจันทวงศ์